ที่ สอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ชมรมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญา จังหวัดอำนาจเจริญเข้าร่วมโครงการ Chef Challenge Extra Chromosome รุ่นภาคอีสาน จัดโดยสมาคมผู้ปกครองคนพิการทางสติปัญญาแห่งประเทศไทย ซึ่งได้รับการสนับสนุนจากกองทุนส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ทั้งนี้เพื่อเสริมสร้างพลังและการมีส่วนร่วมให้ผู้ดูแลครอบครัวและผู้บกพร่องทางสติปัญญาได้ต่อยอดความสามารถยกระดับศักยภาพพัฒนาทักษะอาชีพด้านการทำอาหาร โดยเปิดโอกาสให้ผู้บกพร่องทางสติปัญญาได้เรียนรู้ฝึกฝนและลงมือปฏิบัติจริงกับเชฟมืออาชีพ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ไปต่อยอดในการประกอบอาชีพได้อย่างยั่งยืน นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างความตระหนักว่าบุคคลที่มีความบกพร่องทางสติปัญญามีศักยภาพและความสามารถหากได้รับโอกาสและการสนับสนุนอย่างเหมาะสม เป็นการสร้างแรงบันดาลใจความมั่นใจและสร้างโอกาสที่ดีให้แก่ผู้เข้าร่วม ซึ่งประกอบด้วยคนพิการทางสติปัญญาและครอบครัวจากทั่วประเทศจำนวน หนึ่งร้อย คนณโรงแรมมีสไตล์มิวเซียมโฮเทล กรุงเทพมหานคร